ดินปลูกนะครับสำหรับข่า
ครับ ครับ
ครับบ่ยากครับแค่เฮาขุดพอประมาณจักหน้าจอบหนึ่ง
ไม่ยากเนาะ ครับผม
ครับ ขุดหน้าจอบหนึ่งเฮาก็มีปุ๋ยมีฝุ่น
ครับ
คอกปุ๋ยหมักเฮานี่มาลงรองพื้นน้ำก็ดี
ครับ ครับ
ครับหรือบ่มีก็บ่เป็นหยังแต่ละสำหรับผู้มีแล้วก็ก็ถือว่าเป็นการดี
ครับ ครับ
เฮาก็มาโรยแล้วก็ผสมคลุกเข้าดินเข้ากัน
อืม ครับ
แล้วก็เอาข่าที่เฮาเป็นต้นพันธุ์เอามาลงตั้งปลูก
ครับ
ปลูก กบพอซ้ำหนึ่งนี่ครับ
ครับ
อ่าบ่ต้อง บ่ต้องฝังลึกนะเพราะว่าหัวเขาสิขึ้นบนขึ้นบนมาเรื่อยขึ้นบนมาเรื่อย
เขาสิดัน เขาสิดันเหมือนเหงากล้วยเขาเนี่ย
ครับก็ดันหัวได้ลงล่างเลย
อืม
ครับ
ครับบาดนี้เห็นว่าปลูกไม้แสว่าสามนี่สามกิ่งปลูกอันนี้มันของเจ้าของเองออกมาจากหัน
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเขาว่ามักลม
ครับ
ครับ ต้องเป็นกลางแดดจังสันถือแสงแดดจังสัน
เออ
ครับผม
ครับ
คือบอกว่าสิบหาพ่อดอมันอยู่ที่ที่อาจารย์ประยุกต์ไปให้
ครับผม
ของทั้งอาจารย์ประพันธ์เองกะสิเป็นแค่อ่า อี เอ็ม เนาะ
ครับ
กับอินทรีย์วัตถุมันก็มีอยู่พ่อดอสองอยู่ตัวหนึ่งแต่พ่อด
ครับ
ครับ
อสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันมีหน่อย
วิธีการเอานอออกเนาะค่ะ
จ้า
นะนอนออันนี้อันนี้คือนออ่อนแม่นบ่
ค่านออ่อน
ค่ะนออ่อนเขาก็สับเลยบ่ค่ะ
จ้า
เอา
นี่มาดูตัวนี้ไหมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นจังไดค่ะ
ต้องเบิ้งทิศทางมันว่าหัวมันไปโตกับตัวใดเฮา
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งสองสามจึ๊ก
อืม ง่ายๆเลยค่ะ
นั่นแหละเท้า
ไข่ไก่เลยแหม พูดอะ
ไปใกล้โอกเลย
เออไข่ไก่
เข้าไปในป่านี่เลี้ยวไปเห็นกันเลยเด้ป่าคาคนนี้
อืมนี่ อ่าถ้าถ้าถ้าเลือกก็คือจัง
สองใบ
สองใบอ่า
สองใบหรือสามใบแล้วแต่
นอสั้นสางหลางพี่น้อง
เดี๋ยวนะนะ
ถ้าใบเดียวมันจะ
นี่คือ
นอคานี่มันหลายครับ
อ่อนเกิน
ใบเดียวอ่อนเกินประมาณสามใบเนาะ
จ้ะ
นะ คุณอ่ะอลังการงานหน่อขนาดผู้ปลูกข้าวนั่นเหมือนกันมันก็ยังอ่อนซ่อนครับพี่น้อง
นี่สับเล็ก นี่เป็นสองใบอย่างเงี้ยวิธีการเลือก
จ้ะจ้ะสองใบสามใบอันนี้จะอ่อนไปแต่ก็
นอสั้นสางหลางเลย
ไหนไหนไหน
ทานได้
อีกอย่างหนึ่ง
อันนั้นผู้สั่งการตัวนี้ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
ผู้หากันบ่พอแล้วอาจารย์
อ่าครับ
เอาลงมือเลยครับ
โอ้ยหมาก็มาดึงเสีย
โอ้นี่คือร่องรอยสารปรับปรุงดินต้นนี่เนาะ
ครับครับครับ
มาซอยกันมาซอยกัน
เราใส่
แต่ว่ารากมันจะลอย
ดินตะกอนนี่
เอาผมโมโห
อันนี้ อันนี้จะไหน
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ครับนี่อันนี้อันนี้คือหยังครับนี่โอ
เอาดินเห็นป่ะ
กระแทกดินออ้ ก
ตะกอนมันขัดแต่เป็นดินเหนียวบ่ออกครับอาจารย์
เออแม่น
บ่ออกเล่นบ่เอาพี่น้องเมืองครับเบิ้ง
แต่เป็นดินเหนียวบ่ออก
เอากระแทกดูว่าเนี่ย
ต้องยกสองคนเนี่ยครับนี่
ครับ
คุณน่ะ
เป็นจังได
ครับผม
บานนี่พืชเขาตอบให้แล้ว
ครับ
บานนี่ผู้เพิ่นปลูกน่ะเพิ่นตอบคักกว่าอาจารย์อีก
อืม
เพราะว่าท่านดูเรื่องผลผลิต
เป็นเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ
แมนครับ
กันนั่นไง
จริงครับนี่อันดับแรก
อันดับแรกขึ้นยังไงครับ
ก่อนหน้านั้นนี่ดวงลง
ดวงลง
ดวงลง
พอจะเอา
พอด
ยิบโฟฟอร์ไลไอ้ฟอส
ยิบยิบ
ยิบพอร์ตโฟ
ยิบ
ฟอสโฟยิบไล
ยิบไลท์ยิบไลท์ครับ
นี่ มารอบแรกที่ได้มาจาก ท่านอาจารย์เอาลงใส่เงาก่อน
อ่า อ่า
ครับ
หวานมารอบสองผลออกมาวานเลย
เออวานวานทั้งใส่ทั้งใน
ครับ
อ๋อ
ต้น
หวานถึงใส่กาบใส่นี่เลย
ใส่เงาเลยบ่
สาดสาดใส่งา
ใส่เงาใส่เงาก็ใส่ใส่ต้นใส่
ใส่งา
เป็นอย่างคือใส่ครับอาจารย์
กาบอาจารย์เพิ่นแนะนำมาตอนแรกว่าเออเอาใส่หรือหลายคิดว่าเอาใส่พอแล้วก็เอาใส่เป็นใส่เป็นกำนี่กำน้ำเลาะโค่นต้น
ครับใส่ยังไงใส่ใส่หมองไหนมัน
เออเสร็จแล้วก็โยนในในในกาบพร้อมบัดนี้มาลอง
ครับ นั่นนะคือรอบแรก บานพอรอบสองมาเพิ่งเพิ่งใส่ไปประมาณเกือบเดือนนั่นล่ะ
ครับ
มาวานใส่เลยน้ำน้ำกาบน้ำ
วางใส่เลย
ในกาบน้ำกัน
ข้างน้ำกาบน้ำยอดมัน
ครับผม
หลังจากนั้นมาเนี่ยอันนี้ที่มันกินไปแล้วบ่มาไก่
อืม
และที่สำคัญมันแตกยอดขึ้นมาให้เขาเห็นเลยนึกว่าแต่มันสิตาย
โอ้
มันมีบางต้นก้อนนั้นนั่นตายไปเลยครับ
ไอ้ไอ้นี่คือหลักฐาน
ครับ คือกินแล้ว
ครับนี่ก็หลักฐาน
กินแล้วเออบ่แซ่บหนี้
บ่แซ่บ
ครับ
แล้ว
หนีแล้ว
ไปหนีเลยบานนี้
เออไปแล้วว่านี่ไอ้นี่ได้ยอดยอดไม่แล้ว
และ ครับหลังจากนั้นมาบ่เห็นบ่เห็นอ่ะไปทั้งพุ่นมีอีกหลายต้นครับ
บ่เห็นอ้าวไปเดินไปทั้ง
ครับทั้งพุ่น
มีพยานหลักฐาน
มีหลายต้นมีหลักฐาน
ครับนี่คือหลักฐานยืนยันเลย
พี่น้องกับใครพี่น้องที่ปลูกกับบักไอ้บักพร้าวก็
ครับ ครับมันบ่แม่นตะคาครับอยู่นี่มันก็พร้าวมันก็ปลูก
คือคือใจเย็นเนี่ยเด้อที่ว่าไอ้ด้วงกินด้วงกินน่ะนะ
ครับ ครับ
แม่นครับ
คือบางเทื่อก็บอกว่าใส่ไปแล้วอาจารย์มันคือยังยังกินอยู่ว่าท่านผมก็บอกว่าให้นอมันขึ้นมาอีกก่อนบอกว่าให้ยอดมันขึ้นมาอีกก่อนเออ
ข่าวไปเนาะใส่ทุกต้นมั้ครับเนี่ยอาจารย์
ครับใส่ทุกต้น
ใส่ทุกต้นนะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเห็นชัดเจน
นี่บางทีก็ลงกินก็ใส่แล้วมันก็ตัวนี้มันขึ้นมาก็ยอดขึ้นเลย
อ่า ยอดมาแล้ว
อ๋อนี่
ครับ
พี่มันทั้งพี่ไป
อันนี้ใส่แล้วอันนี้ห้อยถือกินบ่นี่
ครับลองร้อยการกิน
เอาให้ห้อยเธอกิน
ร่องรอยการ
นี่เขาเขาดูนี่ดูจากใบจากนี้ครับตัวนั้นคือขึ้นไหม
บาดนี้อันนี้ร่องรอยร่องรอยที่มาเห็นได้ชัดละ
ครับขึ้นเห็นเลยครับ
อันนี้ขึ้นไหมครับพี่น้องนี่
ครับ
ไอสวนมะพร้าวทุกสวนเด้อที่เอาสารปรับปรุงดินไปแล้วก็เอาฟอสโฟยิปไลท์ไปใจเย็นให้ผมเนี่ยเด้อครับเด้อ
อ่า
อาจารย์ว่ามันนั่นสีมันเปลี่ยนบ่ผมว่ามันสีมันเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนนี่นี่มันบ่
ครับเปลี่ยน
สิ่งสิ่งหนึ่งที่
แต่ก่อนมันจะออกออกเหลืองแต่ผมก็ได้ได้เอาเกลือมาลงน้ำแน่แล้วก็ได้สารปรับปรุงดินมาลงแล้วก็เอา
ไอ ครับ สิ่งสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดตอน
ฟอสโฟยิบไลท์มาลงด้วยนะมันก็เลยเปลี่ยนแปลงครับ
ตอนที่มันเปลี่ยนไปเลยคือ นะอาจารย์ประพันธ์เดียวกัน
ครับคง
ที่มันเปลี่ยนไปเลยเลยคือ โคนมะพร้าวมันจะเป็นพุ่ม
มันเป็นเต้า
มันเป็นเต้า
เต้าเต้าดีเต้าสวย
กันยังไงมันเริ่มขึ้นเต้าแล้ว
ครับ
อ๋อนี่พี่น้องนี่นี่นี่
เนี่ยแค่ไม่กี่วันมันขึ้นเต้าแล้ว
อ๋อตั้งเต้าสวย
เออมันจะมีเต้าเลย
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวออมไปนี่สิพาไปพิเศษกว่านี้อีกจะไปทั้งนั้น
พิเศษ
ก็อีก
<laughs> สลักก็บอกเผา
ทางขวาก็เป็นป้าค้าพี่น้อง
อ่า
ลมหัวแล้ว
อันนี้
นี่ครับ
หลักฐานมีเป็น
หลักฐานเป็นพญานาคครับ
คุณว่า
ประยุทธ์หลักฐานเลยเป็นพญานาคไปแล้วนี่ผมว่าสิตายไปแล้วนี่
ครับ
นี่ไปเหมือนเลยนี่เงาแต่นี่มันแท่งออกไม้มุดดินขึ้นมาผมไปค้ำเบิ้งเลย
อ๋อหมุดดินขึ้นมา
อ่ะ เห็นนอออกด้านข้าง
ครับ
เห็นนอออกด้านข้าง ซ้ำฟอสโฟลงไป
สร้างฟอร์ดโฟเลย
ครับซ้ำซ้ำสารปรับปรุงดินลงไป
ครับ
นี่ตั้งตรงขึ้นมาเป็นต้นไม้เลย
ตั้งตรงขึ้นมาอ๋อ
ที่จริงมันสิไปแล้วนี่ไปเลยเป็นพญานาคเลยตัวนี้เขาว่านี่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 รูป
มันสิไปแล้ว สิกลับบ้านเก่าแล้ว
ลองร้อยพ้นขึ้นมาทีแรกนึกว่าแต่สิบ่บ่ขึ้นมาใหญ่
ครับผม
เออรักษาว่าเผาหายได้ เรียกว่าสุดยอด
เดินชมสวนด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสอาจารย์พจน์ครับ
ครับ นี่ต้นหนึ่งนี่
แน่ต้นนี้อีกเอา
พิเศษ ล้มใหญ่มา
เออ
นอนเพิ่นไอ้ด้วงเพิ่นกัด
ครับ
หักพับลงไป
หักลงไป
วายุดหักพับลงไปเลยนี่
เออ
แต่บ่ขาด
บ่ขาด
นี่ห้อยเพิ่นกัดแต่ทีแรกบ่ขาด
อ๋อเนี่ย
พับลงไปพุ่นเลย
ครับ
พับแทรกการนี่ลงไปเลยนอนนี่เอา
สิลงน้ำแล้ว
ก็ว่าถึงตาหมอคนขาหักแขนหักดามมันก็ยังเศร้า
โอ
เล้ยใส่วิธีมาผูกรัดตั้งตรงขึ้นมาใหม่นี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 ่ลองร้อยเพิ่นกัดกินที่แรกๆนี่
ครับ ครับ
ได้หยอดไม้ขึ้นมาเลย
ได้ยอดมาอีก
ครับ
อันนี้ก็อัดสารฟอสโฟเข้าไป
อัดลงไปครับ นั่น ซ้ำรักษาหายมันป่วยให้
ทำรักษาหายพี่น้อง
มีตะโก้ผ้าป่วย
มันยังขนาดนั้นนั่งอยู่
<laughs> นี่
นี่มันยังนี่
ใบโพ เสมาธรรมจักร
<laughs> นี่คือกันนี่นี่
โอ
ครับแบบเดียวกันเลย
้มีทุกอย่าง
<laughs> ให้เห็นเลยนี่
มีทุกอย่างพี่น้องอันนี้ก็รักษาคือกัน
ครับรักษาคือกัน
ครับผมปฏิเสธว่าไรเนาะ
ครับครับ
เพราะว่ามันมีบ้านเลขที่คือจังอาจารย์ว่าแหละ
ครับผม
นะครับผมมา โอ้หลงปลาคาพี่น้อง
นี่ต้นหนึ่ง เจอเจอแบบเดียวกัน
เจอแบบเดียวกัน
มาช่วงนี้กันเลยที่ดวงลงครับ
พี่น้องครับเบิ่งเอาครับ
มาได้สารปรับปรุงดินได้ฟอสโฟยิบไล่ครับ
พูด ข้อขาดข้อขาดแอวขาดกันแซวซะ
โอ้โห
เพราะ ผมเบิ่งทุกเสาทุกแรงถ้าน้ำโตท่านกับท่านท่านนี่คือเสร็จเลยเป็นเพชฌฆาต
ครับผม
ครับในโตเลย
อ่า
ครับมาจากอำเภอชุมพล
ชุมพลบุรี
ของไร่ ฮาซิตะ
อ่า
ครับ หลังจากเอามาปลูกแล้วหลังจากน้ำลดปีนั้นน้ำท่วมก็มาปลูกใหม่มาลงใหม่
อืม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 
หลังจากปลูกไปได้นะศัตรูที่สำคัญก็คือดวงเฮาแหละครับ มากินรอบเลยต้นต้นเคยลงก็ลงต้นเคยลงก็ลง
มี มี มีพยานหลักฐาน
อ่าทึ่งขาด้วยมือเจ้าของทึ่งใจทุกอย่างสารพัด
อืม
ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็เอาลง
ยัดเข้าไป
เกลือก็เอาลง
เออ
ไอ้ลูกเหม็นเฮาก็เอาลง
เอาลง
มาเน็บทุกซอกครับ
ผล ผลสุดท้ายตายไปต้นหนึ่ง
กัดเลยตายไปต้นนี้ก็เกือบบ่รอดครับ
ต้น เกือบบ่รอดบัดนี้คิดว่าสิรอดยังนี่
หลังจาก นั้นมาเฮ็ดจังไดมายังสิรอด
เออ
พ่อจะได้เจอยาดีสูตรพิเศษสารปรับปรุงดินหมักแร่ด้วยพอดอของท่านอาจารย์พจน์
สารปรับปรุงดินบักแร่ บักแร่ด้วยพอดอบวมทั้งอ่าฟอสโฟยิบไล
ครับ
รวมทั้งน้ำหมัก
ครับ
เป็นยังไงบัดนี้
ก็เอาฟอสโฟยิบไลท์มาใส่รอบๆโคนต้น
เออ
ครับ
เน็ต
รอบรอบแรกครั้งแรก
เออ
หลังจากนั้นมาประมาณ สองสาม เดือน
หยดงัดใส่กาบพร้อม
ครับ ก็เอาฟอสโฟมาหว่านแล้วก็เอาใส่ลงไปในกาบ
ในกาบมัน
ใส่ยังไงนะคะ
ครับ ใส่ลงไปในกาบโยนไปนี่ครับ
โยนลงไปในกาบมันนี่แหละครับเออเอาเอาเอา
ใส่ใส่หลายบ่ค่ะ
แล้วก็หว่าน ครับ
ก็แล้วแต่
ก็
แล้วแต่ความ
ตามสมควรเราแล้วแต่เราจะใส่ครับ
ตามสมควรเออเอา แล้วแต่เราจะใส่ ผลสุดท้าย
ครับหลังจากนั้นมามันก็เริ่ม ก็มาดูแลบ่อยๆเอาใจใส่เขาหน่อย
เออ เออ
ครับก็มาดูว่ามันมีมาอีกไหม
หลักหลักหลักฐานโพหลักฐานหลักบ่แม่นหลักฐานหลักฐานเก่า
ครับก็ไม่มาทีนี้นี่ ครับนี่หลักฐานเก่ามันมีฟ้องอยู่เป็นรูเป็น
<laughs> ของเป็นรูเออ
หลังจากได้ ฟอสโฟมา
เออ
สารปรับปรุงดินมามันก็แทงยอดใหม่ขึ้นมานี่โผล่ขึ้นมาให้
อ่า
อ๋ออันนี้ที่ที่โดนกัด
เห็น ครับที่
โดนกัด
โดนแท้ไป
โดนโดนโดนกัด
เออเออ
มีหลายต้นมีหลายต้นกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สูงจะมา
ยอดยอดอ๋อยอดใหม่บ่มีแล้วอาจารย์ยอดใหม่ยอดน้อยบ่มีแล้วเอออันนี้คือหมายว่ามันกินมันกินลงไปจนสิฮอดฮอดโคน
นี่ครับนี่ ครับ ครับ
มันก็เลยเห็นส่วนปลายที่เห็นที่มันขึ้นมาแต่ยอดใหม่ขึ้นมาบ่มีแล้วนี่เห็นเป็นเห็นยอดแหลมแล้ว
เห็นจนปลายเพียง ครับ ยอม ครับ ครับ
แต่ว่าต้นนั้นตายไปแล้ว
เอาต้นนั้นตายครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เห็นอยู่นี่ฟื้นขึ้นมาได้เก้าสิบ
ถ้าบ่พอ
เปอร์เซ็นต์เออแล้วก็บ่มีมารบกวนแล้ว
กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ
ถ้า
เพราะหยัง
บ่บ่เห็นมาลบกัน
บ่พ้อฟอสโฟก็อาจจะตายไปแล้ว
อาจจะตายหมด
บ่แม่นตายธรรมดาอาจจะหมดนี่ล่ะ
<laughs> อาจจะหมด
<laughs> เพราะว่าผมเห็นผมเห็นหลักฐานเกือบทุกต้นไหมเออ
ครับ เต็มเลย ครับเหลือหลอดอยู่บ่กี่ต้นที่ที่ที่ได้
อาจารย์งงบ่ผมถามเนี่ยงงบ่
ผมก็งงอยู่
ในฐานะอาจารย์นี่ก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ครับ
อี เอ็ม สอนนักเรียนมาจนปลดเกษียณ
ครับ
เนาะอาจารย์ก็ว่า อี เอ็ม นี่คักแล้วแม่นบ่
ก็ว่าคักแล้ว
เออพอมาเจอสิบห้าพอดอสิบหกพอดอบัดนี้พร้อมสิบเจ็ดพอดอเข้าสวน <laughs>
<laughs> มาพร้อมกันเป็นขบวนเลยมันเป็นกองทัพใหญ่เลย
มาพร้อมกันเป็นขบวนกองทัพใหญ่
ครับ
บัดนี้นี่
เป็นทหารเป็นองค์เป็นองครักษ์เลยอาจารย์
ยา ยา ยากับบ่มีอีหยังกับบ่มีเออแต่ก่อนก็เคยเห็นแต่ว่าพ่อดอมันอยู่ในซอง
คือว่าน่ะครับ อันนี้ ครับ ครับ
พออาจารย์เอามาประยุกต์ใส่กับอันนั้นใส่กับอันนี้เฮ็ดให้พอเอามาฉีดแล้วปุ๊บดันหาย
ครับผม หาย
ยาก็บ่ต้องได้ฉีดเออย่างเข้าสวนนี่สบาย
ครับบ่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  บ่ใส่เลย
กับ
เพราะ
กับกับกับมันมันก็งงไปเด้อ
ตั้งแต่เริ่มแรกก็บ่ได้ใส่สารเคมีมามามาฉีด
บ่บ่ไอ้พูดถึงว่าปกติขันมันสิตายไปนี่เฮาก็นึกถึงยาล่ะ
นี่ครับ ครับ
แต่ว่าบังเอิญว่าต่างคนก็ต่างแบบยั่งใจเนาะอาจารย์ก็มีทุกอย่างเนาะทั้งเกลือก็ใส่ลูกเหม็นก็ใส่หยังก็ใส่แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ก็ว่ามันคือบ่ขาดแต่พอมาแค่เจอพวกนี้มันคือกล้าขาดที่มันขาดเพราะหยังหูบ่จุลินทรีย์แต่ละตัว
มันมีหยังครับอาจารย์
หนึ่งอย่าลืมว่าพอดอสามพอดอเจ็ดพอดอสิบสี่เนี่ยจุลินทรีย์พวกนี้มันเข้าไปอยู่ทุกส่วนของอนุภาพคือขันมันเข้าในคนมันเข้าไปทุกหม่อง
ครับ
ในเลือดในน้ำลายในผิวหนังมันยังอยู่หมดบัดนี้บังเอิญว่า
ใช่
แมลงทุกตัวเนี่ยมันไปกินกินพืชนี่แหละครับบ่ได้กินพ่อดอแต่เรียกว่าพ่อดอเนี่ยมันซึมอยู่ในพวกนี้
พอดอก มันซึมอยู่ในพวก
มันไปเฮ็ดให้แมลงน่ะเป็นหมัน
ลำต้นไม้ ครับ
ขันมันเป็นยังเป็นตัวหนอนอยู่นี่ตัวหนอนเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ตัวหนอนเนี่ยเป็นอหิวาแล้วมันไปเฮ็ดให้พวกนี่ขาดภูมิคุ้มกัน
ครับ
ขันคนขาดภูมิคุ้มกันนี่เป็นยังไงเดี๋ยวเบาหวานก็มาความดันก็มาแม่นบ่
สารพัดโรค
สารพัดโรคมันก็เลยเป็นสารพัดโรคแทนพืช
ครับ
คันสิเว้ากันแบบให้เข้าใจง่าย
ครับ
ในเมื่อตัวมันเองมันขาดภูมิคุ้มกันเฮาก็ฮู้ว่าคนเนี่ยคันคันขาดภูมิคุ้มกันเป็นจังไดมันก็สารพัดโรคมันขาดภูมิคุ้มกันมันก็สารพัดโรคคือกันเห็นบ่ผลสุดท้ายหนามยอกเอาหนามวงมันเห็นบ่เอาอาจารย์มันคือบ่แม่นยามันคือกล้าบ่ให้หนอนมากอกับต้นบักพร้าวเฮามันคือให้แมลงบ่มาหยุ่งกับต้นบักพร้าวเฮายิ่งบัดนี้มันได้กินอยู่ตลอดแค่มันมาจับปุ๊บนี่โอ้ยกูบ่กินของหัวหรอกกูไปหากินบ้านอื่นแล้วบัดนี้เห็นบ่เฮาก็ปลอดภัยมันมีโรคทุกอย่างแหละครับแต่ว่าเฮาจังไดมันสิคุมมันอยู่แต่ว่าเฮาบ่อยากคุมด้วยยาเฮาอยากคุมด้วยพ่อดอ
<laughs> คือกัน พอดอ
นี่ล่ะอ่ะก็เลยว่าพยายามทำความเข้าใจอาจารย์เองกับบ่แม่นตาสีตาสาว่าไงๆท่านเองท่านก็เป็นถึงผอ.ฉะนั้นท่านโอกาสที่ท่านเปิดใจในการรับเรื่องพอดอเนี่ยการเข้าใจมันเลยเร็ว
ครับ
แม่นบ่ล่ะกันมันเข้าใจได้ง่ายอาจารย์ทำ อี เอ็ม อย่างที่ผมบอกอาจารย์ อี เอ็ม มันคือกลุ่มบาซิลัสก็คือเอาง่ายๆคือนมสุกนมเปรี้ยวเฮานี่ล่ะนมเปรี้ยวประโยชน์มันคือหยังนมเปรี้ยวหน้าที่มันคือมันถือค้อนไว้มันถือค้อนไว้เคาะหยังมันถือค้อนไว้เคาะเกลือเกลือนี่มันก็ถือค้อนไว้มันถือค้อนไว้เคาะหยังเคาะยีสต์ ยีสต์มันถือค้อนก้อนหยังถือค้อนไว้เคาะโพแทสเซียม
นี่ประมาณ พอ
เห็นไหมโพแทสเซียมมันแตกตัวมาพวกไมโครไลซาพวกนั้นมันออกมามันออกมาหลายปุ๊บมันเป็นพิษเป็นภัยต่อมันเองมันสิคุ้มกันเอง
ครับ
มึงคุ้มกูมันจะเป็นวงกลมสิ
กายก็เป็นวัฏจักรเป็นลูกโซ่
เป็นวงกลมเลย
วนกลมต่อกันเลย
บาดนี้ของอาจารย์เฮ็ดไว้เนี่ยมันบ่เป็นวงกลมมันเป็นเส้น มันไปสุดปุ๊บมันสุดปุ๊บเลยมันมันก็เลยอาจารย์ผมก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เห็นว่าตอนอาจารย์คุยกับผม
แต่ไม่สุด
อี เอ็ม ผมก็เฮ็ดอันนั้นผมก็เฮ็ดผมก็บอกว่ามันเป็นเสือกเสือกเส้นเดียวมันมีหม่องไปแล้วก็มีหม่องสุด
มันบ่ครบวงวัฏจักรของมัน
มันบ่หักมันบ่หักเขามาเป็นวงกลมเพราะมันเป็นวงกลมมึงตีกูไว้กูตีคือเป็นอันวิ่งพัดสี่คูณร้อย
มาหามาหากัน ครับ
มันสิเข้าเส้นชัยคือมันก็แล่นวนอยู่หั่นนี่แหละคือกระบวนการของจุลินทรีย์พอดอทั้งสิบห้า
มันก็แล่นวน
สิบหกพอดอเขาถึงให้มันเป็นวัฏจักรไปจังซี่มันถึงคมพืชอยู่นะอ่ะโอเคเนาะก็ได้ประโยชน์กับผู้ที่รับชมไปอ่ะโอเคอ่ะโอเคอ่ะเบิ่งว่าเฮ็ดเฮ็ดจักเฮ็ดหยังในเด้อเนี่ยเก็บ
ครับครับผู้ที่
อันนี้ไม่ยังนี่มียังอีกนี่อาจารย์
อันนี้ผมกลับ ไปซื้อมาจากเขาสิตัวว่าต้นอีหยังเขาว่าทุเรียนก็เลยเอามาจากจากขุนหารครับนี่
ไอ้อ่ะ
ได้มาหาต้นครับอยู่ข้างบนสอง
เอาเอาฟอสโฟมาเขาโค่นมา
กำลังสอง
ครับ
เขาโค่นปุ๊บล่อหาก
ครับ นี่ก็ใส่แล้วใส่ใส่สารปรับปรุงดินครับ
บ่แม่นเอา จักกำกำหนึ่งโปะเขาโค่นให้ล่อหากให้มันหากแตกข้างเทิง
ครับ ครับนี่ละมามันพึ่งพึ่งเดี๋ยวลงวันที่สิบห้าบางบางหันครับอาจารย์นี่
อ่ะ เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับผม
เอ้าบ่เก็บเห็ดบ่อาจารย์
ใส่เห็ดอาจารย์
เพี่ยเก็บเห็ดไปนี่นี่
โอ้เห็ดออกพี่น้อง
ก็ว่าช่วงบางสองสามมือของผ่านมาแนบลงมานี่ขาวเต็มน้ำจอกกอนี่
ครับผม
ครับ
ทางไหนอีกครับ
นะไปดู
ไปทางไหนไปอาจารย์
ไปไปไปบักพร้าวต้นนั้น
เอาไปเบิ่งมะพร้าวทั้งคุณ
เขาว่าบักพร้าวมันจักปีวะอาจารย์ที่มันต้นที่ออก
ปกติมันก็อยู่หลักหลักสามสามสี่
ปกติมัน
สามปีครับ
ปี
สามปี
สามปี
ครับ
ปัจจุบันนี้คันสามปีเนี่ยมันต้องมีความสมบูรณ์ตั้งแต่แรกเด้
ครับ
อย่ามาปลูกแบบเล่นๆปล่อยมันแห้งแล้งไปห้าปีหกปีมันก็บ่ออกหรอกครับ แต่ตอนนี้เขาก็ต้องเบิ่งว่าที่มันออกมันสิออกจากปีกับสร้างมันมันอยู่ที่ดินครับดินครับกับกลุ่มโพแทสเซียมที่สะสมในลำต้น
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันแทงย่วงบ่ได้
เขาก็ว่าสามปีแล้วคนห้าปีสี่ปีห้าปีก็ยังไม่ทันขึ้นอยู่
อ่ะ เออ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นนั่น
อ่ะ
ออกแล้วกำลังออก
กำลังออกออกย่วงมาแล้ว
ครับ ออกย่วงมาสามย่วง
เอออ่ะ
ต้นนั่นสองต้นข้างบนสอง
อ่า
อันนี้พี่น้องเพิ่นมาเอาบ่ครับเนี่ย
ครับ
อ๋อพี่น้องเพิ่นมาเอาครับนี่
เพิ่นก็
นี่ครับ
กำลังลงค่าคือกันอะไรอยู่ทั้ง
เอออ่ะอ่ะ
ครับ
ก่อนสิเข้าราศีคือกัน นี่นี่ครับต้นนี้ผมรักษาไว้ยังไม่ทันลงแต่มันออกแล้วนี่
ย่วงออกแล้ว
สองปี
สองปี
สี่เดือน
อ่า
สองปีสี่เดือน
ห้าวันนี้
เออห้าวันนี้
นี่
มีย่วงแล้ว
<laughs> สามยวงสามยวงนั่นนะ
โพแทสเซียมยังให้
ออกจันทร์แล้วตัวน่ะออกจันทร์แล้ว
พาออกจานแล้ว
ครับออกจันแล้ว
อ๋อนี่พี่น้องออกจันทร์
ครับ
โพแทสเซียมยังให้ขาด
แล้ว
นี่อายุสองปีสี่เดือนห้าวันพอดีวันนี้
เป็นสาวตะน้อยเนาะ
ครับ
อ๋อ
อาจารย์เอานี่เอาเอาเอาสารปรับปรุงดินกับปุ๋ยที่เฮ็ดไว้นี่เพื่อเอาตัวโพแทสเซียมจะสูงหน่อย
ใช่ไหมครับอาจารย์ ครับ
เอาศูนย์ศูนย์หกศูนย์น่ะสองกิโลครึ่งก็ได้
ครับ
ครับ
แล้วเอายี่ สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เอายี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์แค่ครึ่งกิโลคือตอนนี้บ่ต้องเลี้ยงยอดมายอดมันจะมาเองหรอกแต่ว่าเขาจะเน้นโพแทสเซียม
เอาเพิ่มไปอีก โพแทสเซียม
ครับเสร็จแล้วก็เอาน้ำหมักพยายามฉีดบ่อยๆเพราะน้ำหมักเนี่ยมันมีไอ้โบรอน
ครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งฉีดไปวังก่อนสิกลับบ้านวังวังสองมื้อก่อน
ครับ อ่า เพราะว่าเฮาฉีดโบรอนเพื่อหยังเพื่อมันเวลามันแตกหน่วยออกมาหน่วยมันสิบ่หลุดขวน
ครับ
เออนั่นแหละ
นี่เราก็ได้ได้ฉีดไปวังสองสามมื้อ
ครับ สารปรับปรุงดินกะพ่อไปเน้นตัวโพแทสเซียมตัวท้าย
ครับ ครับ
ครับ
คือผมบอกว่าบ่บ่มีปุ๋ยบ่ได้เด้มันบ่มีปุ๋ยมันบ่มีหยังกินดอกเชื่อผมนี่แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาปุ๋ยมาหว่านผมย้ำเสมอให้เอามาหมักด้วยพอ
ครับ ครับ
พอดอ
ดอก็คือกลุ่มสารปรับปรุงดินเฮานี่ล่ะกะบะเฮาก็มีซ้ำสิเฮ็ดแค่ต้นสองต้น
พอดอ ครับ ครับ บายุทธเดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้น
ไปเบิ่งครับ
อืม
ครับ
มี
นี่คือแหล่งอาหารแหล่งอาหาร
<laughs> อายุนี่สบายแล้วบ่ต้องได้เฮ็ดหยังยากเพราะว่าบ่ได้ใส่ใส่จอบดอกใส่เครื่องผสมได้เลย
ครับ ที่ได้ ครับ ก็เอาเครื่องผสมมาที่
อ่า
อาจารย์เพิ่นว่าเออต้องมีเครื่องผสม
ก็คือมันสิได้บ่มันสิได้บ่เมื่อย
ก็ได้ นี่คือผสมแล้วเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อ่า
ประยุกต์ใช้
ประยุกต์ใส่เออเอา
ครับครบนี่
อ๋อครับผม
มาผสมกัน
ผสม
มีหยังมาก็มามีแต่กูนขี้หยังก็เอามาเออ
ก็มี
ครับผม
อ่ะปุ๋ย
สี่หกศูนย์ศูนย์แล้วก็มีศูนย์ศูนย์หกศูนย์
สี่ ศูนย์อ่าแล้วก็ยี่สิบเอ็ด
แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์หมดไปแล้วครับล็อตแรกนี่มักได้ที่นำมาน่ะหมดแล้วที่เอา
ครับยี่สิบเอ็ดศูนย์ เอออ่าโอเค ครับ อืม
อันนี้เป็นกะ
เอาน้ำมาสองตันน่ะหมดแล้ว
อันนี้คือเจ้าของไปของสวนต้องการอยากเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
ถูกบ่เพิ่มกับบ่ได้ปุ๋ยต้อง เป็นสูตรมาที่ผมบอกว่าต่อไปนี่ของอาจารย์เนี่ยมันเป็นการไปฮอดไปฮอดการการขายแล้วสิมาใส่ซ้ำนี่บ่ได้เด้บัดนี้
ครับ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สิบห้าศูนย์ศูนย์ สิบศูนย์ศูนย์
ครับ
ครับ
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
มาครบเสร็จเลย
ครับ
แต่บ่ต้องย่านกระสอบนึงเนี่ยใส่ได้เป็นปี
ครับ
แม่นครับ
มันบ่ได้เปลือง
ครับผม
มันสิเปลืองแต่พวกอินทรีย์วัตถุพวกนั้นของเฮาซื่อๆ
ครับ
ครับ
แต่คันบ่มีปุ๊บปัญหากลับมา
อืม
เจ้าสิไปเอาแคลเซียมอยู่ไสเจ้าสิไปเอาแมกนีเซียมอยู่ไส
นี่แหละคอคอ คอดีของของปุ๋ยปรับปรุงสารปรับปรุงดินตัวนี้คือหนึ่งไป
เออ
ครับ
ใส่เขาบ่ได้ใส่หลาย ไปใส่บ่ได้ใส่หลายแค่ไปกำหนึ่งสองกำโลรอบๆนะขนอกจากหลายก็ใส่ใส่น้อยๆแต่ให้
<laughs> แล้วแต่ ใส่หลาย บ่อยๆ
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 เออ
คือว่านั่นแหละนี่
อ่าแสดงว่ายังยังมีหยังอยากให้เบิ่งอีกแม่นบ่
การ อ่าทั้งนั้นก็เป็นถังหมักครับนะทั้งนั้น
เออทั้ง
ทางมัก
ถังถังหมัก
มักอ้าวไปดู
ทางมักไปไป
นะครับ
ไปดู
เบิ่งครับ
แล้วก็มีพิเศษก็นั่นนี่นี่ถังหมักที่ผมหมักเองมาได้ตั้งแต่ปีห้าสาม
เออ
สูตรของประเซ็ง
อ๋อ
เออ
ครับ
เปอร์เซ็นต์
ก็เอามารวมกัน
เป็นวุ้นเลยครับ
อ่าก็เอา
อ๋อ
นี่นี่นี่ในในถังเนี่ยเอาลากก็ลากลากลากออกมาเพิ่ง
มาก็เอามาร่วมกันครับว่าเป็นหยังกะ เวลาเวลาเฮาอ่าบ่ต้องลากก็ได้ครับเวลาเฮามาปุ๊บอาจารย์ก็เคยบอกไว้เสมอว่าทุกอย่างมันไม่มีกติกา
นั่นท่าน ครับ ครับ
กติกา
ครับ
เพราะ
มันมีดีอยู่แล้วฮะ
มักกินต้องก็มักกินไหนแบบกินก็มี
มากิน
บ่แม่น
ครับ
อ๋อ
ถ้ามักกินอย่ามักใส่ถัง
ครับ
ครับ
ให้มักใส่โอ่งมังกรหรือว่าหากมักใส่แก้ว
มักใส่เท
พยายามอย่ามักแบบนี้ไปกินนะ
ครับ
มันเป็นวุ้น
ครับ
ตอนนี้ก็เลยเอาไว้แต่เฮ็ดปุ๋ยแต่เป็นหมัก
ครับคันที่มักไว้แล้วนั่นอย่าเอาไปกินเด็ดขาดเพราะว่าอ่าสารที่
ครับ
สารเค
มันทำ
ครับ
จากถัง
สารที่มันสกัดออกมาจากถังเนี่ยมัน
มันจากถัง
ครับ
กินเข้าไปหน่อยเดียวมันมีแต่มันจะมีแต่ไอ้แร่แร่หนัก
ครับ
มันสิเฮ็ดให้เฮาอันนี้
มันมันเป็นวุ้นมันก็จมลงจม
เป็นวุ้น
ครับว่าเป็นหยังเวลาเฮาเอามาใส่เฮาก็เอามา
ลงมันเป็น
พออยู่บ้านนี่ก็มันเป็นสิบกว่าถัง
จากขัน เอาขันก็เอาเอาตีให้มันละเอียด
เป็นวุ้นเลยหนาเตอะเลยจมจมก้นลงก้นถังเลยมันก็ได้เป็นผลดีนี่เขามีพื้นฐานตรงนี้นำนะนะก็เลย
บาดนี้บาดนี้เสร็จแล้วมาเฮ็ดจังไดก็เอามาผสมกับของอาจารย์
ครับ
มาบวกกับของอาจารย์นำนะนะ
เพราะว่าของ ของเออมัน
ครับผม
เป็นสองพลัง
ครับ
ครับ อ่ะ มีจุดใดอีกครับผม
<laughs>
อาทิตย์ก่อนให้เขาไปฉีดหน้าให้
เออเอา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 เลยเฮ็ดจังได้ก็เฮ็ด
ด้านในก็ทดลองถังหนึ่งถังสองร้อยลิตรกันมักมักหินคือท่านอาจารย์วานล่ะ
เออ
โอ้บริบทผลงามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ มักหินไว้
เออ
ลองเบิ่งมาสิได้
บริบท สวยผลงาม
เดี๋ยวประมาณไปสักห้าปีหกปีไปหาเบิ่งสองปีขึ้นไปนี่ก็มีเกลือใส่บ่อาจารย์ได้ใส่เกลือบ่
บ่ ใส่ครับใส่
เออถ้าใส่เกลือมีปัญหาขี้แดดนะเกลือได้ใส่บ่ กันไปเที่ยวบัดไปเที่ยวทะเลบัดนี้หาขี้แดดนะเกลือติดรถมานํกันว่ามีก็ถามว่าประยุทธ์นั่น
ครับ
ครับ
เออถามว่ายุทธ์ว่าอาจารย์อาจารย์
เดี๋ยวจะได้ประสานกันเบิ่ง
อาจารย์อภันธ์ครับอาจารย์พจน์ครับทีนี้พี่น้องอยากรู้ว่า
ครับครับผม
ถ้าเกิดว่าได้จากสวนไปแล้วเนี่ยวิธีการปลูกที่ปลูกแบบใดเพราะว่ากำลังเห็นปลูกมาอยู่นี่บอกพี่น้องแน่
อืม เออเออเอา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 
เฮ็ดจังไหนครับ
เปลี่ยนที่ปลูกอ้าวสิ
บอกพี่น้องแน่
ยังกับเมื่อกี้บอกว่ามีสามสามงาบอกขึ้นจังไหน
อ๋อ
ครับ
ครับ
อันดับแรกเอาครับเขามีการเตรียมดินเตรียมหลุมเตรียมหยังบ่บอกพี่น้องนะครับ
อ่า
อันนี้เฮา
ขุดหลุมกว้างๆเออ
เฮาสิปลูกให้เบิ่ง
ขุดหลุมกว้างๆเพื่อว่ามันมันสีหากมันสีไปง่ายนะ
ครับ
กว้างขนาดไหนคะ
ประมาณสามสิบคูณสามสิบ
พี่น้องเบิ่งดินนะครับนี่ นี่เป็นดินถมนะครับ
แล้วก็ใส่สารประมาณนี้
ดินเสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญ
สารปรับปรุงดิน
ที่ขาดบ่ได้ก็คือสารปรับปรุงดินใส่ประมาณถ้วยนึงนี่บ่
ประมาณถ้วยหนึ่ง
อ๋อบ่บ่เปลืองตัวนี้เนาะ นี่สารปรับปรุงดินโรยแบบนี้นะครับ
จ้ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
โยงให้เข้ากันซะก่อน อ๋อ ปลูกบ่ยาก ตามหัวไร่ไปหน้าก็ได้
จ้ะ
นะครับหรือว่าตามไร่ตามสวนเฮา ย่ามไปไร่ไปหน้าไปสวนก็ยังมีค่าไว้กิน
เฮาก็หันนอมันออกสิหันไปทางใดก็หันมันไป
ครับ
แต่ว่าหากนี่ก็ตัดออกจักหน่อยเพราะว่าหาก
ครับเฮา ครับเฮาลงเลิกบ่
บ่ค่ะประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะเฮาเอาดินถมเอาบาด
โอ้แค่นี้เอง
คันลงเลิกเวลาเกิดนอคันเฮาซับนอมันซับหญ้า
ครับอืมแม่นแม่นครับ
ประมาณนี้
อันนี้บ่ได้บ่ได้นอนบ่ได้แต่แข้งบ่ได้หยังแม่นบ่ครับ
บ่ตั้งตรงเลยค่ะ
ตรงๆเลย
จ้ะ
ครับ
แล้วก็มีเศษเฟืองเศษหยังก็เอาปกไว้ให้มันชุ่ม
ครับ โอ้นี่ง่ายๆเลยพี่น้อง
ประมาณนี้
แค่นี้
จ้ะแล้วก็รดน้ำ
รดน้ำแค่นั้นเอง
ค่ะคันบ่คันบ่แม่นหน้าฝนก็รดวันเว้นวัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าหน้าฝนก็ แล้วแต่ฝนน้อยฝน
ฉีดฮอร์โมนฉีดหยังบ่คะ
บ่ค่ะบ่
ครับ
รดแต่น้ำ
รดแต่น้ำอย่างเดียวบ่ได้มีฉีดยาหยัง
โหตะน้ำ
แล้วแล้วใส่สารปรับปรุงดินรอบแรกแล้วใส่อีกใส่อีกบ่
ใส่อีกเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
ถ้ามันแตกหน่อขึ้นก็ประมาณเดือนสองเดือนเราจั่งมาใส่อีกบ่ได้ใส่หลาย
รอบรอบต้นมัน
อ๋อครับผม
ค่ะรอบต้น
นี่
เออเออ
ครับ
ให้มาให้ให้ปลูกเลยให้มันติดก่อนหูว่ามันติดแล้วมันสิแตกแนวงอกขึ้นนำข้างๆจั่งซี้
จ้ะ
นี่ง่ายๆครับ
ค่อยใส่
จักเดือนเขาเริ่มแตกนะ
สองว่าประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ประมาณหนึ่งเดือน
ค่ะ
เริ่มแตกหน่อนะครับ
สัญญาณก็จะมาแล้วหนึ่งเดือน
ค่ะ จ้ะ
ครับเข้ากันอาจารย์
ก็อย่างที่บอกว่าสิบห้าพ่อดอมันอยู่ที่ที่อาจารย์ประยุกต์ไปให้
ครับผม
ของทางอาจารย์ประพันธ์เองก็สิเป็นแค่อ่า อี เอ็ม เนาะ
ครับ
กับอินทรีย์วัตถุมันก็มีอยู่พ่อดอสองอยู่ตัวหนึ่งแต่พ่อด
ครับ
ครับ
อสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันมีหน่อยหรือว่าอาจจะบ่เพียงพอ
ครับ
ก็เลยให้มี mix ใส่กันพอ mix ใส่กันปุ๊บบัดนี้จังลืมว่าสิบห้าพ่อดอสิบหกพ่อดอสู่มือนี่นะรวมทั้งตัวสุดท้ายนี่สิบหกพ่อดอนี่เขาเฮ็ดงานคนละหน้าที่
ครับ ครับ อ๋อ
แห่งมีแห่งมีหลายคนมาซอย
ครับ
เออคือจังไปรบมึงสิเสียเอาแต่ทหารไอ้ผือปืน เอ็น สิบหก ไปรบมันก็บ่ได้เด้เขายิงปืนใหญ่มาเขาก็ต้องมีทหารปืนใหญ่เขาเอาเครื่องบินมาเขาก็ต้องมีทหารอากาศแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
ทุกอย่างมันไปนำกัน
ครับอาจารย์
พอมันไปนำกันปุ๊บนี่มันเฮ็ดหยังมันคือเฮ็ดเป็น คือจังเฮ็ดง่ายคนเนาะ
ครับ
<laughs> แต่ก่อนคือเฮ็ดยากยาก
ครับ
ที่ใส่หยังกันนั่นก็ไปเฮ็ด
หลายคนเพิ่นว่ามันเป็นน้ำดินบ่
เออ
พี่น้องว่าเบิ่งนี่ดินกับดินทรายก้นบ่อเฮานี่นี่บ่บ่มีหยังจักอย่างเหลืองๆนี่นี่เห็นว่าแข็งๆเลยก็สิยิกก็สิบ่ได้นี่
เออ เออเอา เออเออเอา เออนี่เอา
ครับ
นี่
เออ
นี่ดินแบบนี้ครับ
ดินดินเป็นแบบนี้แหละครับ
เออ เออนี่ข้างล่างสิเห็นได้ชัดเจนเออ
ครับ นี่ที่ขุดขึ้นมา
เออ
ถ้าดินแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องเราเลี้ยงต้องเลี้ยงดินบ่อาจารย์
ก็ก็ผมบอกว่าพืชเขากินอาหารจาก
ดิน
เออขันพระแม่ธรณีกับ ทอพระแม่ธรณีกับจุลินทรีย์ทั้งสิบห้า สิบหกพ่อดอนี่เข้ากันบ่ได้
ครับ
ปุ๋ย
ครับ
อินทรีย์วัตถุ
ครับ
แร่
ครับ
มันสิไปนำกันได้บ่ล่ะ
อืมบ่แล้วอาจารย์
เพราะว่าพืชเนี่ยเขาดึงเขาดึงเอาอาหารเนี่ยเขาดึงจากดินเด้เขาบ่ได้ไปดึงเอาจากเม็ดปุ๋ยเขาบ่ได้ไปดึงเอาจากเม็ดขี้งัว
ครับ ครับผม ครับ
แม่นบ่ล่ะถึงสิเป็นก้อนขี้งัวอยู่หั่นก็จริงแต่ว่าก้อนขี้งัวตอนนั้นต้องมีจุลินทรีย์เฮ็ดให้มันมีการย่อยสลาย
ครับผม
มันสิแลกค่าประจุกันได้มันถึงสิดึงออกจากกันได้
ครับผม
มันบ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆมันไปดึงเอามาเอากระสอบปุ๋ยมาวางอยู่นี่มันก็บ่มาสนใจเด้
ครับ
แม่นบ่ล่ะคันจุลินทรีย์บ่พาแล่นให้
แม่น ครับ
นี่คือหลักการในการทำงานของพืช
ครับ
กับตัวนี้
ยิ่งได้สารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่ยิ่งเพิ่มธาตุอาหารยังทวีคูณยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพเนาะ
ประสิทธิ์ ครับ ครับ ก็ผมบอกว่าเวลาจุลินทรีย์มันแตกตัวมันแตกตัวแบบทวีคูณ
ครับ ทวีคูณ อ๋อ
มันยิ่งแตกมันยิ่งขยายมันยิ่งแตกมันยิ่งขยายเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบร่วมกันมันแต่ก่อนก็คือว่าเฮ็ดยากยากแค่ใส่หยังก็บ่งาม
ครับ ครับ ครับ
ซุมื้อมันก็เฮ็ดง่ายตายมันแท้
ง่ายผมว่าง่ายเลยว่าเข้าทาง
เออ เขาคือทางนี่คือทางง่ายแหละอาจารย์ว่า
<laughs> ง่ายเลย ครับ
เพราะหยังแต่ก่อนมันขุดแต่ละเงาเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้ยแต่สิเอาขงาเขาเงาเงาค่ามาขยายนี่ก็โอ้ยนอโอ้ยนออยู่นั่นนะเดี๋ยวนี้ซัวซัวเขาเดียวยกเงาแล้วเห็นไหม
แต่สิเอา ครับ
ครับแม่นครับ
นี่นี่คือจุลินทรีย์มันไปส่งเสริม
บาดยิ่งถ้าเป็นหลุมเก่าที่เฮามีสาร
ปรับปรุงดินไว้แล้ว
ปรับปรุงดินมีผมเรื่องว่าขุดบาดนี้บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องสิมาขุดปลูก
อ๋อง่ายเลย
ง่าย ตั้งแต่ก่อนนี่โอ้ยนั่นต้องใส่เหล็กเอ่อ
เล็กสะแรงว่าแกเออ
เหล็กแสลงคอย
ครับ
เออ
สับก้อนนี่
ซับก่อน
ครับ
เป็นดินสะที่เฮาขุดขึ้นมา
เออ
เป็นก้อนแข็ง
อาจารย์ ขอถามได้เลยว่าต้นพันธุ์นี่เรามีวิธีการเลือกว่าว่าต้องเลือกต้นพันธุ์แบบใดอิหยังจั่งใดหรือว่าต้องเอาหน่ออ่อนบ่หรือว่าเอาจั่งใดก็ได้
คือคือ
คืออายุ
ต้นพันธุ์ที่เฮามานี่ก็
ครับ
อย่างน้อยให้สมบูรณ์เต็มที่ก็หนึ่งปีขึ้นไปครับแต่ผู้ลางคนเพิ่นเร็วมันกับแปดเดือนเก้าเดือนมันก็
หนึ่งปีขึ้นไป
อันอันอัน
มาปลูกมันก็ยังอ่อนอยู่
อ๋อ
อันอันนั้นอันนั้นก็เป็น
ครับ
อันนั้นครับก็นี่ก็เป็นแล้วแต่ผู้
แล้วแต่ว่าสิฟ้าวฟ้าวฟ้าวนะ
เฝ้าขายครับเฝ้าเอาออก
ครับผม แต่ว่าคันเอาจากสวนอาจารย์ประพันธ์นี่เด้
อันนี้ก็ได้เลยครับ
หนึ่งหนึ่ง
ได้เลยคือต้อง
เดี๋ยวนี้ได้เลยครับ
หนึ่ง
คุณภาพเท่านั้น
ครับครบปีแล้วครับ
ครบปี
อ๋อ ครับผม
เต็มเลย
ได้ของแถมพร้อมเนี่ย
ครับนี่
ของแถมพร้อมได้ยังอาจารย์
ได้อย่างเอาก็สิบห้าพอดอโอ้ยสิบหกพอดอแล้ว
สิบห้าพอด
สิบห้าสิบหก
แม่นครับ
ได้ทั้งสิบห้าสิบหกแล้วเออได้ครบเลย
ครับผม
แต่แต่ว่าผมว่า สิบห้าสิบหกพ่อดอกกระสู่อีกพ่อดอหนึ่งมาได้
พ่อรอยังครับ
นี่นี่พอพจน์พอดอพจน์นี่แหละ
พอดอพจน์นี่บ่อ๋อ
พอดอพจน์นี่แหละถ้าไม่มีพอดอพจน์สิบห้าสิบหกพอดอก็จะอยู่ในซองอย่างนั้นแหละครับ
เพราะว่า
มันไปไม่เป็นมันไปไม่ได้ต้องมีพอดอพจน์
ครับ พอดอพจน์
เอาออกมาแล้วก็พาเดิน
ครับผม
พาไป
อ่า
อ๋อ นี่คือ
กะกะอย่างที่บอกเนาะตอนนี้ก็คือท่อดอมันอยู่สะสมอยู่ในลำต้นไว้แล้ว
นี่คือสุดยอดเป็นสุดยอด ครับ ครับ
ครับผม
บาดทีนี้เอาไปปุ๊บพวกนี้ขันมันไปเจอดิน
ครับ
ไปเจออินทรีย์วัตถุอยู่บ้านเจ้าบัดนี้
ครับ
ไปเจอสิ่งที่เจ้ามี
ครับ
ซุ่มที่อยู่ในต้นนี่มันก็ออกไปขยายเชื้อ
ก็
อ๋อ
พวกเจ้าหาแต่อาหารให้มันกินโลดบัดนี้
มันก็ไปรุมกินพวกขี้หมู
ครับ
มันกับมันกับไปอยู่บ้านเจ้าพวกเจ้าก็ได้สิบหกพ่อดอเพราะว่าอยู่นี่เขาใส่สิบหกพ่อดอแล้ว
ขี้งัว
ครับ
สิบอกว่าบ่ได้เอาดินเพิ่นไปบ่ต้องย่านดอกนี่อยู่ในหากมันก็มีอยู่ในใบในกิ่งในก้านมันมีหมดล่ะครับ
เอาก็แสดงว่าคันเอาไปนี่คือ
มันก็มีแต่ว่าเฮ็ดจังไดเจ้าสิบ่ให้มันตายจากต้น
ครับผม
เออก็มีทางเดียวคือเจ้าต้องหาอาหารให้เขากินเขาก็กระจายเชื้อออกมาได้
ครับผม
มาได้นี่มันอาจสิบ่เพียงพอ
ครับ
บางเทื่อเอาไปปลูกไว้แล้วมันมีมันมีหัวเชื้อไว้แล้วแม่นบ่ล่ะเอาปุ๋ยเอาหยังไปใส่เข้าไปปุ๊บเอาเฮาก็ปลูกได้คือกันตัวนี้เฮาก็ปลูกได้คือกันตัวนี้
ครับ ครับผม
มันสิเป็นคำคำคำถามใกล้ๆใกล้ๆใกล้โตนะ
ไก คล้ายๆกับว่าในนี่มันสิเป็นธนาคารจุลินทรีย์
ธนาคารจุลินทรีย์ไม่เพียงพอนะ
อ๋อ
มีส่วนหนึ่งเอายังไง
<laughs> เวลาเอาลงดินแล้วมันก็สิกระจายไปให้ผู้ใช้บริการ
โอ้ โอ้ยอาจารย์บัดนี้อยากได้แล้วอาจารย์เฮ็ดจั่งใดเนี่ย
นี่ นี่นี่นี่
เอาเอาเฮ็ดจังไดก็ต้องต้องถามต้องถามต้องถามทั้งนี้อ่าถ้าอยากได้ค้าไปปลูกต้องถามทั้งนี้
อยากได้แล้วแม่เฮ็ดจั่งใด คันแม่นอันค่าเกษตรแดงใหญ่ก็ยังว่าเป็นค่าพ่อดอ
ข่าวข่าวพ่อดอ
ครับ
มีสิบหกพ่อดออยู่ในนี้แล้ว
อ
ครับ
คัน่เอาไปนี่โรคภัยก็สิน้อยลงหรือว่าสิบ่มีเลย
า คือคือถามว่าขันว่าบ่มีมันคงเป็นไปบ่ได้
ครับ
ครับผม
ว่าซั่นมันสิตัวกัน
แม่นครับ
แม่นบ่ล่ะอาจารย์เพราะว่าโรคภัยมันมีอยู่ทั่วทิศทั่วแดน
ครับครับ มีอยู่ทั่วทิศในอากาศในดินใน
ครับ
มันบ่มีบ้านเลขที่
อากาศมีหมด
ครับ
ต้องเข้าใจมันแน่
ครับ
ของเฮานี่มาตีล่ะก็เจ้ามาบุกฮอดตีสองตีสามเนี่ยก็สิเป็นบุกลุกได้บัดนี้
ครับ
เฮามีบ้านเลขที่
ครับ
อ๋อ
ห้ามมันบ่ได้
ครับ
แต่ว่ามันมาแตะมาต้องแล้วขันมันมาแล้วมันบ่แซ่บมันหนีไปกินทางอื่นเรื่องของมัน
ครับ ครับ
อันนี้เฮาก็เป็นการป้องกันโดยธรรมชาติ
ครับผม
ครับผม
เออส่วนส่วนเรื่องการปลูกการใส่การหยังต่างๆเนี่ยต้องถามทางผู้ที่เขาปลูกคา
ครับผม
กับส่วนปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆของพืช
ครับ
และก็การใส่อินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยก็โทรหาบ่าวยุทธปรึกษาได้เลยเออกันส่วนปัญหาเรื่องโรคภัยก็ค่อยโทรหาอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
กับตรงนั้นค่อยว่ากัน
ครับผม
ครับ
ครับนั่นแหละ
เอาอยากได้อาจารย์เฮาเฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้นี่
เอาเอาเอา
เฮ็ดจังใดยังสิได้
บอกพิกัดแหน่เดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาเนี่ย
บอกพี่กัดบ้างแน่เออเอา
ครับ พิกัดถ้า พี่น้องสนใจหรืออยากได้ไปปลูกครับพิกัดก็ที่บันดาลครับตำบลดานอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษของเฮาเนี่ยครับ
ครับ บ้าน ครับ
ครับผม
ใกล้ๆ
อ้าวไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรหาผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม ครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด
ครับ
สอง ห้า ห้า สาม สาม สี่ หนึ่ง
ครับครับ
กับเบอร์
ครับผม
พี่น้อง
โทรอีกเบอร์หนึ่งก็คือศูนย์ แปด สี่ แปด สาม ห้า
ครับผม
สี่หนึ่ง ห้า แปดครับผม
เอออันนี้ก็กระโทรมาปรึกษา
ฮะ ครับผมว่าได้อยากเบิ่งก่อนเด้มาบ่ได้แต่ว่าอยากเบิ่งมีช่องทางให้เบิ่งบ่
นี่ช่องทาง
มี
กระทั่ง YouTube
ครับ
กับฝากพี่น้องครับเข้าไปเบิ่งช่องของบ่าวยุทธพาจ้วดครับ
อ่าอ่า
ครับผม
ท่านก็จะเห็นทันทีเลยแหละครับ
เออเออ
ครับ
ครับสำหรับพิกัดสวนครับผม
เอาได้ได้ครับส่วน ส่วนการที่ว่าข่านี่มันมีโรคบ่มีไข้บ่
ครับ
อ่าพี่น้องอยากรู้ว่ามันเป็นจังไดนั่นค่อยปรึกษาอาจารย์
ครับ ครับ
ครับผม
อ่าปรึกษาอาจารย์ก็โทรหาอาจารย์ได้ว่าอาจารย์ค่ะเฮ็ดจังไดเฮาจะปลูกได้คือทางอาจารย์ประพันธ์
แม่นครับ
อ่าก็โทรหาอาจารย์ได้ครับศูนย์แปดสาม
ครับ
เก้าสามแปด สองศูนย์เจ็ดสี่
ครับ
ส่วนเรื่องการใส่อีหยังพวกนี้มันสิงามเนี่ยโทรหาบ่าวยุทธบ่าวยุทธนี่เบอร์ให้เพิ่นบ่ล่ะ
มีครับผม
เออเออเออเอาเบอร์หยังล่ะ
ครับ
ครับ ศูนย์แปดห หนึ่งหกแปดเจ็ดสามแปดสามเก้าครับพี่น้อง
เอาเอากับกับปรึกษากันเบื้องคนละอย่าง
ครับ
ครับ
ถ้าอยากพ่อของจริงกลับมาที่สวน
สวน
มาที่สวน
ข่า
เออ
เลย
เกษตรแดงใหญ่
ครับ
เออ
นะครับ
ผมได้
กัน
ตามที่
ซิมพร้อม
ได้ซิมพร้อม
ครับผม
ได้ของฝากพร้อม
<laughs> ครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นการแบ่งปัน
ครบทุกเม็ดครับ
ครับ
แบ่งปันทั้งความรู้แบ่งปันทั้งเรื่องการใช้พอดอ
ครับ ครับ
แบ่งคือใส่พอดอนี่พอดอนี่คนหูได้ยบ่าวหยุด
ครับ
แต่ว่าถืออาจารย์ถือว่าล่ะคันอาจารย์พจน์บ่สีกจากซ่องมาเฮ็ดให้มันก็อยู่ในซ่องนั่นล่ะ
อยู่ในซองคือเก่า
แม่น โอเคครับ
<laughs> เอาใส่พอดอสิบเจ็ดโหลดเพิ่นว่ามันยังไง
อยู่ใน
ครับครับ
อ่าประมาณนี้เนาะ
<laughs>
ครับผมโอเคครับวันนี้
อ่ะ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ประพันธ์นะครับผมผู้ปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับพี่น้อง
แดงใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษ
แมนครับแล้วก็อาจารย์พบปัญญาวรรณที่ช่วยส่งเสริมให้กับข้าเพิ่นได้เห็นผลผลิตนี่พี่น้องจะเริ่มเติบโตแล้วก็อีกหลายๆแมนครับ
ครับ ครับ ด้วยด้วยจุลินทรีย์พอดอของกรมพัฒนาที่ดินครับ
อีกหลายๆพืชที่อยู่ในแปลงสวนนี่แหละ
โดยเฉพาะโดยเฉพาะมีให้ไร่
ได้ใส่น้ำกัน มีให้ไล่กับพี่น้องเบิ้ง
มะพร้าวสองปีกี่เดือนนะ สองปี
ของปี สี่เดือนห้าวัน
สี่เดือนสี่เดือนห้าวัน
ครับ
ครับ
ออกจันทร์
วันนี้ครับออก
ครับผม
เอออ้าว
จันทร์
โอเคครับผมขอบคุณอาจารย์ประพันธ์และอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมครับผมลาไปก่อนครับผมสวัสดี
ครับ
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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ